สวัสดีครับผมพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับ นี่ วันนี้พี่รัฐนะครับจะมาทำการ เปลี่ยนบ้านให้น้องใหม่นะครับ ครับผมอันนี้พี่ซื้อต้นไม้มานานแล้วนะครับตอนซื้อนี่ซื้อราคายังอยู่เลยนะครับ250 บาทซื้อได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ จากดูจากสภาพนะครับก็จะเห็นได้ว่าต้นไม้ของพี่นะครับ ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ แต่ปัญหาก็คือ กระถางครับผมแล้วก็วัสดุที่อยู่ ไม่สวยครับ มันเลยทำให้ น้องเขาดูไม่มีราคาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนบ้านใหม่ให้น้องกันนะครับ โดยการใช้กระถางใบนี้ครับ พี่ซื้อมาในราคา35 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าน้องอยู่บ้านหลังนี้แล้วจะสวยขึ้นไหม มาชมกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราหา ที่รองดินก่อนครับ จะทำการแยกก็ต้อง มีที่รองก่อนนะครับ โอ้ นี่ครับเขามีต้นข้างๆอยู่ด้วยนะครับหน่อข้างๆอยู่นะครับ ลูกเล็กๆนะครับเนี่ย หน่อเล็ก จากนั้นทำการ ทำอย่างนี้ครับ บี้กระถางครับผม เพื่อให้กระทบกระเทือนรากเขาน้อยที่สุดนะครับ จากนั้นทำการยกต้นไม้ขึ้นครับ ค่อยๆดึงเอาครับเดี๋ยวน้องเขาจะรากขาดเยอะนะ โอเคครับนี่นะครับ จากนั้นค่อยๆเคาะดินออกก่อนนะ รากฝอยๆเราสามารถดึงออกได้เลยนะครับข้างๆเราจะเน้นเฉพาะรากแก้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้น้องเขาแตกรากใหม่นะครับ จากนั้นพี่จะทำการตักดินเก่านะครับเราจะใช้ดินเก่าด้วยนะครับก็คือ ลองก้นกระถางไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ เกือบครึ่งกระถางนะครับแล้วก็ทำการ ใส่ปุ๋ยสูตร16 16ลงไปครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็นำต้นไม้ของเรานะครับ ค่อยๆวาง ประมาณนี้ครับ วางให้อยู่ประมาณตรงกลางๆนะครับจากนั้นก็ค่อยๆตักดินนะครับ เทลงไปครับ นะครับผม เนี่ยพอได้ center นะครับ เราก็โรยดิน ชนิดหนึ่งลงไปครับ อันนี้เป็นดินอย่างดีนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเติมดินอีกหน่อยก็โรยหินก็เป็นอันเสร็จครับผม นี่ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการเขย่านะครับ ดินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเกือบจะถึงขอบนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการโรยหน้าหินนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับ ที่ได้ทำการโรยหินสีขาวไปนะครับ แล้วก็วางบน ถาดรองสีเหลืองนะครับ สวยไหมครับ เสร็จแล้วนะครับผมกับการเปลี่ยนบ้านให้น้องนะครับ ดูดีมีราคาขึ้นยังครับ โอเคครับนี่คือเทคนิคการเปลี่ยนกระถางง่ายๆนะครับยังไงคนที่ เลี้ยง Cactus ใหม่ๆก็ลองหาซื้อกระถางน่ารักน่ารักนะครับมาเปลี่ยนบ้านให้น้องกันนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็มีความสุขกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม